โอ้แม่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะลูก หนูมาจากไหนลูก
มาจากสมุทรสาคร
สมุทรสาคร หนูมาเปิดองค์กับแม่ ก่อนหน้านั้นหนูรู้ไหมว่าหนูมีปู่
หนูก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
อืม แล้วหลังจากเปิดอะหนูมีเซนส์ไหมอะ หรือว่ามีเซนส์มาก่อนเปิด
ก็ อ มีก่อนเปิดอะค่ะ เพราะว่า แต่ว่าฝัน หรือว่าบางทีเรา เรามีความรู้สึกว่า ก่อนที่จะไอ้เนี่ย ปู่เขาจะเข้าฝันก่อน
อืม
แล้วก็คอยบอก บอกไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือลูก หรือว่าเพื่อน ๆ
อืม
ก็เป็น เป็นอย่างที่บอก ถ้าเขาเฉย ๆ อย่างพี่สาว อย่างพี่สาวเนี่ย หนูก็บอก เหมือนกับหนู พี่สาวแฟนหนูอะ หนูบอกว่า "พี่ พี่อย่าไปไหนนะ" เพราะเขาฝันว่า เขาฝันว่ามีเต่าเดินเข้าบ้าน
อืม
หนูก็ บ บอกว่า ตี ตีหวยเป็นตัวอะไร เขาบอกว่าเป็นตี สี่สอง
อืม
บอกพี่ พี่อย่าออกบ้านไปนะ ในภาย สาม วัน
อืม
แต่พี่อะเขาออกบ้านก่อน ว สาม วัน เขาก็มอไซค์แหกโค้งชน
อืม อืม
เสียชีวิตที่ตรงค่ะ
เลยเหรอ คือเซนส์อันเนี้ยหนูได้มาก่อนแล้วหนูเตือนเขาแล้ว
ค่ะ หนูเตือน
อืม
หนูเตือนแล้ว แต่ไม่มีใครฟัง เขาเหมือนเขาบอกว่า
อืม
เขาอยู่สภาพแบบ แบบว่า หนูก็แบบว่า หนูไม่มีแบบว่าเงินก็ติดขัดอะไร การงานก็ติดขัด หนูไม่ได้มีแบบว่า
อืม
ที่แบบหรูหราเหมือนใครอะ ไม่มีใครเชื่อว่าหนูพูดแบบนี้เป็นเรื่องจริง บอกมันบ้าหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คอยจะทักเขา
อืม
ทักเขาแล้วเขาก็บอกว่า "ทักเพื่ออะไร ตัวเองยังไม่มีจะกิน แล้วทักคนโน้นคนนี้ ให้คนนู้นคนนี้ไปทำโน่นทำนี่"
อืม
บางทีก็บอกเขาว่า "สวดมนต์มั่งนะ" แต่เขาก็ไม่สวด
อืมแล้วหนูแปลกใจตัวเองไหมว่าทำไมหนูถึงทักได้
หนูก็อยากรู้ว่าทำไมหนูถึงทัก แล้วก็มันเป็นอย่างที่หนูทัก
เออแล้วหนูทำไง
แต่หนูก็ หนูก็พยายาม หนูก็ไปตรงนู้นมั่ง ตรงนี้มั่ง เพื่อ เพื่อหนูอยากรู้ว่าตัวหนูอะ
มีอะไรทำไมทักได้
เป็นมีอะไร ทักได้
อืม
แล้วก็เป็นอย่างที่หนูทักจริง ๆ แต่ว่าหนูก็พยายามหา
อืม อืม
จนหนูก็มาหลายปีนะแม่ มาจนแบบว่า
อืม
คือ แบบว่าในใจหนูก็คือแบบตั้งจิตว่า ขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่พอจะให้หนูรู้ว่าข้างในหนูอะ
อืม
คืออะไร
มีอะไร
มีอะไร
อืม
ที่ถึงได้แบบทักเขาแล้วถูกต้อง แล้วก็เวลาบอกกับใคร
อืม
ก็เป็นอย่างที่หนูพูด
อืม แล้วหนูทำไง
หนูก็บอกเขาไป บางทีเขาไม่เชื่อ บางทีเขาก็ไม่ ไม่เกิน สาม วันนะแม่ มันจะเกิดขึ้นเลย หนูจะ บางทีมันขึ้นภาพขึ้นมา หนูก็คอยจะบอก
อืม อืม
อย่าง อย่างแฟนหนูนะ เขาเจอ เจอตก ตกหลังคาบ้าน หนูก็บอกเขา เขาเหมือนเขาว่า ไม่ให้แฟนไปทำงาน แต่แฟนน่ะรั้น
อืม
บอกว่า "ไป พาหนูไปธุระที" เขาก็ไม่ฟัง เขาบอกว่า
อืม
"วันหลังค่อยไป"
อืม
ทีเนี้ย พอบ่าย ประมาณไม่ถึงบ่ายหรอก ประมาณสัก สามสี่ โมง ร่วงลงมาสลบ
อืม
ไปผ่า
สลบเลย ผ่าสมองอีก
อืม ค่ะ ไม่ฟื้นไป ทุกวันเนี้ยเขาก็ฟื้นมาเนี่ย หนูก็สวดมนต์
เออ
นั่งสมาธิ
อืม
บอกกับ แต่ว่าใน ใน ในข้างในหนูอะ หนูก็แบบ หนูจะเหมือนกับว่า ปู่นะ อะไรนะ อย่างเงี้ย ปู่หนูจะ
รู้มีปู่ แต่ไม่รู้ปู่อะไรแต่รู้ว่าปู่
ใช่ จ้ะ ปู่
เหรอ
แล้วหนูก็ หนูขอกินเจ เดือนหนึ่งนะ เพื่อจะให้เขากลับมา เพราะเขาเป็น
เออ
เป็น เป็นหัวหน้าครอบครัว
เออ
หนูจะช่วย
เออ
คือทำให้เขา ปฏิบัติให้เขา สวดมนต์ให้เขา
อืม
ก็อธิษฐานส่งบุญให้
อืม
ปู่ อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาหนูขอเขา ถ้าเกิดเขาหายปกติแล้ว หนูจะให้เขาบวช พอเขาหายปกติ
อืม
พอเดินได้ไปโน่นไปนี่หยิบเองได้ คือไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ
อืม
พอเขาเป็นหนูก็ให้เขาบวชแก้บน
อืม
ก็ มันเหมือนมีอะไรอะช่วยนะแม่ ช่วยแบบว่า เวลาหนูอะทุกข์ใจทุกข์อะไร หนูก็จะร้องไห้ แล้วก็จะคุยอยู่กับตัวเอง ปู่ หนูทำไมลูกเป็นแบบนี้ หนูทุกข์ใจ
อืม
ปู่ช่วยหนูหน่อย
อืม
งวดรถหนูจะมาแล้วนะปู่ บางทีไม่มีสักบาท บางทีนอนอดข้าวกันเป็นอาทิตย์
อืม อืม
ปู่ ลูกไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเลย อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็มีมาแบบ แบบที่แบบต่อชีวิตได้ไป
อืม
ได้นะแม่ มันคือแบบ
อืม
มันบอกไม่ถูกอะ แบบ แบบเหมือนแบบว่ามัน
อืม กว่าจะมาเจอแม่นี่นานไหม?
หลายปีนะแม่
หลายปีที่เรามีเซนส์ตรงนี้อ้าว
ค่ะ
แล้วเจอแม่ได้ไง?
หนูเจอแม่เพราะ ก่อนที่ว่าหนูจะมาเจอแม่หนูตั้งจิตอธิษฐาน เพราะว่าหนูไปที่อื่น ที่อื่นหนูก็มีแต่เสียตังค์
เสียตังค์
ค่ะ แล้วเรา เรา เราทำงานอย่างหนูก่อสร้างใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้หนูก็แบบไม่รู้จะเอาเงินตรงนั้นน่ะ ไหนจะค่าบ้าน ค่ารถ
อืม
ค่าลูกโรงเรียน อย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
หนูก็เลย เอา หนูขอตั้งจิตอธิษฐานว่าหนูอยากเจอครูบาอาจารย์ที่ช่วยแบบ คือเงินไม่ต้องเยอะ มีแค่พอแบบช่วย
อืม
ให้หนูรู้ว่าข้างในหนูองค์อะไร
อืม
คืออะไรอย่างงี้
อืม อืม
แล้วอยากให้เขาช่วยจริงๆ
อืม
ไม่ คือแบบว่าไม่ต้องหลอกลวง อะไรอย่างเงี้ย หนูก็
อืม
พอหนูดูคลิปนู้นคลิปนี้ แม่ก็เด้งขึ้นมา หนูก็ดูไปเรื่อยๆ หนูก็ดู แต่ หนูถูกชะตากับแม่ตอนที่ว่าเด้งขึ้นมาหนูหนูหนูก็จะเลื่อนขึ้น แต่หนูก็กลับมามาดูเหมือนเดิม
อืม
หนูก็นอนดูแม่อยู่งั้นน่ะนอนดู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 คลิปไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก็จนดูคลิปไปเรื่อยๆดูกลับไปคนนู้นมั่งคนนี้มั่งแต่หนูก็ถูกที่แม่
อืม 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 มาหยุดที่แม่
อ่าไปที่อื่นมาหนูจะเป็นนอนไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็จะมีเหตุที่ว่าเขานัดบอกว่าวันนู้นมาวันนี้มานะหนูไม่ได้หนูไม่ได้ไปมันจะมีเหตุอย่างที่ให้หนูไปแล้วหนูก็จะไม่ไปหนูจะเป็นร้อนๆข้างในกระวนกระวายแต่พอหนูมาหาแม่แม่บอกว่ามามาแม่นิดเปิดตำหนักช่วยคนฟรีหนูมาวันนั้นหนูก็แบบกลับไปหนูก็นอนสบายหลับสบายแล้วก็ไม่ค่อยคิดเยอะสบายใจ
อืม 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 อืม
สบายใจจนหนูก็บอกว่าหนูทำงานหนูต้องไปรับปู่มามารับองค์
อืม
หนูก็อย่างวันเนี้ยหนูก็งานหนูก็ไม่มีหนูก็วิ่ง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 มาแต่มาถึงนี่แล้วหนูว่าไปทางที่ที่ที่ไปหาแม่นิด
อืม อืม
แต่หนูก็ให้แฟนตีรถกลับไป
อืม
พอพอกลับไปได้ครึ่งวันนอนมันมันเหมือนอะไรคาคาใจเพราะว่าหนูบอกแล้วว่าหนูจะมารับองค์ใช่ไหม
อืม
พอหนูได้ตังค์หนูจะมารับองค์ทำงานได้เงินมารับองค์แล้วทีเนี้ยก็นึกขึ้นแฟนตื่นพ่อพ่อพาหนูไปหาแม่นิดหน่อยไปรับปู่เพราะว่าหนูคุยกับเขามันเหมือนกับอยู่ข้างในว่าเราต้องไปเพราะมันมันยังไงไม่รู้อะ
อืม อืม อืม
บอกไม่ถูกว่างานก็มันก็หาไม่ได้อย่างวันนี้หนูก็ไม่มีงานทำหนูก็มาหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะได้งานตรงไหน
อืม อืม อืม
อืม
ตอนแม่เปิดปู่ให้หนูรู้สึกไง ดีใจไหม ที่รู้ว่ามีปู่
ดีใจ
<chuckles> รู้แต่ปู่ ปู่ แต่ไม่รู้ปู่ไหนอยู่กับเรา
จ้ะ จ้ะ
เออ
จ้ะ
แล้วหนูรับองค์กับแม่หนูเสียเงินบ้างไหม?
ไม่เสียนี่แม่
ไม่เสียเลยนะ
จ้ะ
เออ ก็ถือว่าโชคดีของหนูแล้วล่ะนะ
จ้ะ
อืม ก็เนี่ยปู่ท่านบอกว่า ท่านจะเปิดดวงตาที่ สาม ให้หนู เพราะฉะนั้นเซนส์หนูจะมีมากกว่าเดิมนะ หนู เขาเรียกว่าหนูเป็นคนมีองค์นะ แต่หนูไม่ใช่ร่างทรง แต่เป็นคนมีองค์นะ ต้องแยกให้ออก
จ้ะ
เราไม่ใช่ร่าง แต่เราเป็นคนมีองค์ที่สามารถช่วยคนได้ด้วยปากของเรา
จ้ะ
ด้วย เอ่อ ปัญญาของเรา เพราะปู่จะส่งภาพให้ ให้บอกคนอย่างงั้นอย่างงี้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องยกองค์ปู่ให้เป็นครูบาอาจารย์ ทะ ให้ท่านคุมและรองรับคำพูดของเรา รองรับเซนส์ที่ปู่ให้นะ อะไรจะได้ไม่กระทบตัวเรา ถือว่าเราเอาปู่มาสร้างบุญสร้างบารมีเรานะ ปู่ให้งานของปู่ในการให้เรามีบุญนะ แล้วปู่ก็จะทำให้ชีวิตหนูอยู่สุขสบาย หนูจำคำพูดแม่นะลูก ต่อไปนี้หนูจะมีความสุขและอยู่สุขสบายทุกอย่างจะราบรื่น
ค่ะ
นะ เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะขอบใจนะลูก
ค่ะ จ้ะ